สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้นะดีมก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยกินอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆ มันเลิศมากๆเลย เพราะว่าเห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็คงความขาวใสเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของดิมเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์นั่นก็คือทาดา นี่ค่ะ Colly Collagen นะคะ แต่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคอลลาเจนยี่ห้อนี้แล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะมายืนยันด้วยตนเองเลยว่ามันเลิศจริงแล้วก็มันเจ๋งมากเลย เพราะว่าดีมากินมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าตั้งแต่ 2 สัปดาห์แรกกันเนี่ยผิวมันใสขึ้นเยอะเลยนะคะ จนใครๆเนี่ยทักกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไปทำอะไรมาทำไมดูออร่าขึ้นดูใสขึ้นนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะตัวช่วยของดีมนะคะ Colly Collagen ที่เลือกกิน Colly Collagen นะคะ ก็เพราะว่าเป็นคอลลาเจนยี่ห้อนี้ที่ยี่ห้อหนึ่งที่แบบรสชาตินี่อร่อยมาก คือกินง่ายมาก เพราะว่าปกติคอลลาเจนมันจะฝาดๆเนาะ แต่กินนี้มันจะมีรสชาติของเชอร์รี่ด้วยนะคะ มีวิตามินซีเข้มข้นนะคะทำให้เราเนี่ยขาวใสเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นวัตถุดิบคุณภาพนะคะที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว ก็คือเกรดพรีเมียมแน่นอนนะคะแล้วเวลาชงออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมก็จะได้เป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งหอมมากลองดม หอมกลิ่นเชอร์รี่มากๆนะคะ อันนี้ดิมจะกินทุกวันนะคะ ตอนก่อนนอนนะคะ หรือตอนท้องว่างก็ได้ เพราะว่าจะดูดซึมได้ดีกว่าช่วงเวลาอื่นๆเนาะเดี๋ยวเราจะลองกินให้ดูนะคะ อร่อยมาก คือเหมือนกินน้ำผลไม้เลยอะแบบไม่รู้สึกว่าเหมือนกินคอลลาเจนนะ เพราะว่าไม่มีรสชาติที่กินยากเลย กินง่ายมากนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ Colly Collagen ค่ะ